ก็คิดว่าไอ้ตู้หลังเนี้ยมันจะเหมาะละแต่ว่าติอยู่ตรงที่ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ <laughs> เยายหนูตื่นมายังไม่ได้ล้างหน้าเลย เมื่อคืนนี้ตอนช่วงพักเบรกอยู่ พอดีเข้าไปดูในที่เขาขายของมือสอง แล้วก็ไปเจอตู้หลังหนึ่ง ซึ่งเราคิดว่าขนาดเนี่ยมันเหมาะกันกับที่เราจะเอาไว้ใน ครัวหลังบ้าน เพราะเราจะได้ เก็บหม้อเก็บไหเก็บของอะไรในนั้นได้เนอะ ก็เลยรีบติดต่อกับเขาไปว่าเราสนใจเราอยากจะซื้อ เขาก็บอกว่ามาเอาคืนนี้เลยได้ไหม เราก็บอกโหไม่ได้หรอก เพราะทำงานอยู่จังหวะว่าเมื่อคืนนี้ทำงานเลิก4 ทุ่มเนี่ยงานมีไม่เยอะ เลิก4 ทุ่มก็คิดว่าเอ๊ะบอกกับหลานว่าเราจะไปเอาดีไหม แต่ก็กลัวว่าที่อยู่เนี่ยที่ของเขาเนี่ยมันจะลึกเข้าไปในป่า เราก็ยังไม่ได้ติดต่อเขา ขอที่อยู่เขาเนอะ เสร็จแล้วพอเราคุยกับเขาเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนัดว่าเป็นพรุ่งนี้ก็แล้วกันนะ ประมาณเที่ยงเขาก็โอเคตกลงเที่ยงก็เที่ยง เราก็ พอ ตกลงกับเขาเสร็จเรียบร้อยเขาก็ส่งที่อยู่มาให้ดูอ้าวที่อยู่มันอยู่กลางเมือง นะมันก็ไม่ได้น่ากลัวอะไรเนาะเพราะเขาอยู่ในหมู่บ้านค่อนข้างจะ ดีอะนะอยู่ข้างหลังโรงหนังด้วย ก็เลยเช้านี้เลยตื่นตั้งแต่8 โมงกว่า เพราะว่าเมื่อคืนนอนหัวค่ำเที่ยงคืนก็เข้านอนละ ไม่ใช่เที่ยงคืนสิโหเมื่อคืนนี้เที่ยงคืนกะจะเข้านอนแต่ไม่ได้นอน ก็ ทำผัดข้าวผัดให้ลูกก่อนประมาณสักตี 1หรือตี 2เนี่ยแล้วก็ถึงได้เข้าไปนอน นะก็เช้าก็ตื่นมา8 โมงกว่านะเกือบเกือบ9 โมงก็เลยบอกกับลุงชักว่าเราจะไปเอาตู้นะ <laughs> เรามาซื้อ ตู้อันนี้เอาไปวางไว้ในครัวหลังบ้าน ในราคา 40 เหรียญ ก็เดี๋ยวเจ้าของบ้านเขาบอกว่าเขาไม่อยู่นะเขาให้เราทิ้งเงินเอาไว้อยู่ที่ใต้ ไอ้นี่ ใต้อ่าง ก็ขนลงมา ปลุกหลานชายนะขึ้นมาช่วยขนยายหนูจะเอาไว้เป็นเหมือนกับ เก็บของเก็บอะไรในครัวหลังบ้านนี่นะ นี่นะจะเอามาไว้ใต้โต๊ะสแตนเลสตัวนี้เราจะเอาชั้นที่ค้ำขาเนี่ยตัวล่างเนี่ยเอาลงไปต่ำสุดเลย แล้วก็จะเอาตู้นั้นนะมาตั้งอยู่ข้างบนแผ่นไอ้ตัวนี้ บนแผ่นตัวนี้ เอาตัวนี้ลงไปต่ำสุดเลย ซึ่งวัดแล้วขนาดจากเสาซ้ายมือถึงขวามือเนี่ยขาโต๊ะเนี่ย มันเกือบพอดี มันเกือบพอดีเลยทีนี้ถ้าเราหันหน้าเข้ามาทางด้านใน มันจะติดเตา เราจะเปิดฝาประตูตู้ไม่ได้ เราจะเปิดดึงลิ้นชักออกไม่ได้ ก็เลยจำเป็นที่จะต้องเอาหน้าไปไว้ทางแถบนู้น นะ แล้วก็เอาทางด้านหลังมาไว้ทางแถบในนี่ เวลาจะหยิบจะใช้ของก็ต้องหันไปทางนู้น ก็ไม่เป็นไร เพราะว่า เราก็มีโครงการว่าจะทำ ปิดผนังตรงโต๊ะอยู่แล้วไง พอดีไปได้ตู้อันนี้มาก็ไม่ต้องปิดกัน หรือไม่อย่างนั้นก็เดี๋ยวจะหา อาจจะอยู่ตำแหน่งนี้แหละ อาจจะไม่ย้ายไปไหนละนะ คงจะอยู่ตำแหน่งนี้ ตรงตู้นั้นก็เอาไว้แค่เก็บ พวกเครื่องปรุงพวก อะไรที่เราสโตร์ไว้แบบเราจะซื้อมาเยอะๆใช่ไหมแพ็คหนึ่งหลายๆหลายๆขวดอะไรเงี้ยอย่างเช่นพวกซอสมะเขือเทศ พวกกะทิพวกน้ำปลาอะไรเงี้ยเราจะได้เอายัดเข้าตู้วันนี้ได้ ส่วนลิ้นชักนะก็เราเอาไว้เก็บมีดเก็บของอะไรเล็กๆน้อยๆพวกไฟแช็กนะ เพราะว่าบางทีเราเอาไว้ข้างนอกเนี่ยมันไม่มีตู้เนี่ย เราก็จะเอามาไว้ของเนี่ยเอาไว้ใส่ของพวกเนี้ย ที่เรานานๆใช้ทีนึงอะนะ เพราะว่าในบ้านมันไม่มีที่เก็บแล้วเพื่อนๆมันเต็มหมด นะเนี่ยเราก็จะ อันนี้ก็เป็น เขาเรียกอะไรล่ะ ตู้ล้อเลื่อนใส่ไมโครเวฟ พี่สาวลุงชักเขาซื้อให้เป็นของขวัญตอนขึ้นบ้านใหม่ เขาก็ไม่อยากจะทิ้ง แต่เราก็ คิดว่าไม่จำเป็นทีแรกนะ ใช้ไประยะหนึ่งแล้ว แต่ก็พอดีว่าจัดใหม่จัดไปจัดมาเอาไว้ซอกนี้ดีกว่า ก็ถนอมน้ำใจแกเนาะเอามาใช้สักหน่อยหนึ่ง <laughs> แกก็ไว้แกก็บอกว่าจะทิ้งก็ทิ้ง แต่เราก็อย่างว่าเลยเสียดายของ เนี่ยแล้วก็จะมาเก็บของพวกนี้เห็นไหมกะทิน้ำปลาพวกอะไรพวกของที่เรานานๆใช้ทีหนึ่งซึ่งถ้าไว้ข้างนอกเนี่ยฝุ่นมันเยอะ ฝุ่นมันเยอะนะ อะไรที่เราใช้อยู่ประจำนะเราก็เอาไว้ที่ชั้นนี้ได้ แต่ถ้านานๆใช้ทีหนึ่งเราก็ต้องเอาเก็บเข้าตู้ จะได้ไม่ต้องมานั่งเช็ดฝุ่นกัน ก็คิดว่าไอ้ตู้หลังเนี้ยมันจะเหมาะละแต่ว่าติอยู่ตรงที่ ลิ้นชักมันไม่มีราง มันไม่มีรางเลื่อนนะ แต่ประตูเนี่ยมันมีเปิดได้สองด้าน แล้วก็มันทะลุถึงกัน มันทะลุถึงกันนะด้านใน ลิ้นชักนี่ก็เลื่อนดึงออกมาได้เท่านี้ ถ้าดึงออกมาไกลกว่านี้มันก็จะหล่น เพราะมันไม่มีราง ก็ not bad นะ ในราคา 40 เหรียญ ไม้ก็ไม้ดีด้วยไม้ วันนี้ลูกชายว่างก็เลยให้เขาช่วยกันทำ ก็ไอเดียเอาไว้ใส่ของ ที่ครัวหลังบ้านเนาะก็ เอามันไว้อยู่ที่ใต้โต๊ะสแตนเลส ถ้าไม่ได้ลูกๆก็ไม่มีปัญญาทำสองคนตายายแค่ยกตู้ก็หนักมาก
อ๋อตัวนี้มัน หลวมอ่ะ โอ้มันก็จะแน่นไม่ได้หรอกมั้ง
ไม่แน่นหรอกเพราะว่าข้างล่างมันรูดได้ อ๋อข้างล่างมันยัง ไม่ได้แน่น100%
แล้วตอนกลับมากลับ โอเคไม่หลัง
เอามือลอง เนี่ยขยับ
เอาได้เหรอ
ไม่รู้ลองดูไม่ลองก็ไม่รู้ ต้องจับนี้ด้วยเนี่ยจับแบบนี้เลย
ไหล ต้องเอาตั้งข้าง ใช้ตั้งข้างนู้นหรือ
갑자기 내게 나타나준 너. 난 아무 말도 할 수가 없었지. 첫눈에 반한다는 이야기가 널 보는 순간 이해가 됐어. 매번 야야야야야 불러 널 야야야야 내 맘을 고백하려고 타이밍만 보는 나. 그런 나를 넌 보며 왜 그러냐고 묻네 너 때문에. I'm going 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 crazy. I'm going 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 crazy. 무뎌져 버린 내 가슴이 뛰어. I'm going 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 crazy, yeah. 시간은 계속 흘러만 가고 기다리다 지쳐 그만 널 놓칠까봐. 하지만 성급한 나의 고백을 넌 거절할까 두려워서 매번 야야야야야 불러 널 야야야야 네가 제일 좋아하는 게 뭐냐고 물어본 나. 그런 나를 넌 보며 대답 없이 미소만 짓는데 I'm going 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 crazy. I'm going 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 crazy. 무뎌져 버린 내 가슴이 뛰어. I'm going Going, going crazy, yeah. I'm going, going, going crazy. 어쩔 수 없는 걸 널 보면 아무런 일도 할 수 없는 걸. I'm going, going, going crazy. 오늘은 너에게 내 맘을 고백할게. 내 맘을 받아줘. 영원히 변치 않을 테니.